กระเด้งสวัสดีทุกคนต้อนรับเข้าสู่ช่อง Journey June เย่ อันนี้ก็จะเป็นช่องใหม่ของเรานะทุกคน วันนี้ก็จะเป็นคลิปแรกของเราเกี่ยวกับการตกสนามบิน โอ้โห คลิปแรกเป็นคลิปที่ดีมากๆเลย เดี๋ยวจะไปดูกันว่าตกสนามบินทำอะไรกันบ้าง สวัสดีทุกคน ตอนนี้ก็คือบ้านของเราเอง <laughs> นี่มีลิฟต์ด้วยทุกคนดูสิ <laughs> เปล่าจริงๆแล้วไม่ใช่บ้านหรอกก็คือเราตกเครื่องนั่นแหละ แล้วก็เลยต้องมานอนในสนามบิน ไม่ใช่แค่คืนเดียวหลายคืนเลยแหละ เพราะว่ามันไม่มีไฟช่วงเนี้ยเป็นช่วงซัมเมอร์แล้วแบบตั๋วเต็มทุกตั๋วแล้วก็แพงมากเราก็เลยต้องรอนานมาก เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่ามีอะไรบ้าง นี่ก็มีร้านอาหารของพวกเรานี่เมนูอาหารฮะ นี่ <laughs> เราสามารถอยู่ที่นี่โดยมีอาหารกิน โดยไม่ต้องทำอาหารด้วย สบายสุดๆฮะ แต่ว่าก็คือแค่เสียแค่ค่าอาหารพอ น้ำกอกดื่มก๊อกได้ ที่นอนก็นอนเนี่ยโซฟาเดี๋ยวเราพาไปดูที่นอนของเราคือสวยนะไม่ใช่เล่นๆนะเว้ยนอนฟรีด้วยทุกคน
มีดนตรีพร้อมด้วยนะ
ตกเครื่องก็ไม่ได้แย่เสมอไป <laughs> ก็เนี่ยก็เหมือนบ้านเราจริงมีร้านขายของเต็มหมดอยากได้อะไรของฝากก็ซื้อที่เนี่ยช้อปปิ้งเดินให้ทั่วเลยเนี่ยมีอะไรนะ
นี่ แมคโดนัลล์
มีแมคโดนัลล์ด้วย นี่ก็มีที่ ต้องดีใจนะเนี่ยนี่ไอกระต่ายตัวนี้มันดังมากที่เนเธอร์แลนด์แต่ก็ว่ามันไม่มีเหมือนกันเป็นไงบ้านเรามีกัปตัน นอกจากมีกัปตันแล้วยังมีพนักงานบริการอีกมากมาย นี่มีร้านหนังสือ ให้เลือกซื้อได้ทุกเมื่อและยังมีร้านเหล้าอยากกินเมื่อไหร่ก็แค่ซื้อแล้วก็เปิดดื่มกินได้เลย สบายบือเดี๋ยววันนี้ต้องจัดปาร์ตี้กินสักหน่อย นี่ถ้าไม่มีเสื้อผ้าก็ซื้อใหม่ กระเป๋าหายก็มีร้านแต่ว่ามันปิดอยู่เดี๋ยวสักพักก็คงเปิดแหละมั้งนี่ร้า
ชีส
นชีส ก็ซื้อไปนั่งแทะกินเล่นก็ได้ของว่างมีร้านขายดอกไม้ก็ได้ นั่งอยู่อาจจะแบบอยากซื้อให้แฟน ก็ไปซื้อไปปลูกที่บ้าน ซื้อไปปลูกในห้องนอน นี่นอกจากนี้ ถ้าเราไม่รู้ว่าตอนนี้กี่โมงแล้วเราก็ซื้อนาฬิกาใหม่ได้เลย มีให้เดินช็อปเล่น อารมณ์แบบ outlet แต่ว่าไม่ใช่ outlet <laughs> มันอยู่ในที่พักของเราเราสามารถซื้อได้ตลอดเวลา อย่างอะไร <laughs> นี่เราสามารถซื้อเครื่องสำอางได้ด้วยนะถ้าสมมุติว่าเนี่ยตอนเนี้ยไม่ได้แต่งหน้าเนี่ยก็ สามารถซื้อได้เช้ามาตื่นมาสวยปั๊บ เป็นประสบการณ์ชีวิตที่ดีอย่างหนึ่ง คิดในแง่บวก หาความสุขให้กับตัวเองในการตกเครื่องบิน ก็คือ 5 วันเนี่ยเราจะชุดเดิม เพราะเราไม่มีกระเป๋าเสื้อผ้ามีแค่ชุดนี้
แต่พรุ่งนี้คงมีแหละเนี่ยพิพิธภัณฑ์
มึง โอ้ยนี่มาดูพิพิธภัณฑ์มีพิพิธภัณฑ์ในบ้านทุกคน โอ้ my god ว้าว
นอนนี่ได้เหรอเนี่ย
โอ้ยสวยนะทำเป็นเล่น นี่ทุกคนดูสิ มีรูปภาพด้วยดูดิ นี่ สวยอยู่นะเนี่ยเดี๋ยวไปดูตรงนู้นด้วย ใหญ่นะเอาจริง ทำเป็นเล่น นี่อาจจะเป็นบ้านเราก็ได้ อาจจะเป็นห้องนอนของเรา ห้องนอนในพิพิธภัณฑ์ของพวกเรา นอนได้เนี่ย
หมดละ
เดี๋ยววันนี้มานอนตรงนี้ดีกว่า เพราะว่าไม่มีที่นอน คือเขาให้เราอยู่ตรงนี้จริงๆ คือเราได้รับอนุญาตแล้วว่า เขาให้เราอยู่ในนี้ เขาไม่ให้เราออกไปข้างนอก แล้วเขาก็ไม่ให้เรากลับด้วย เพราะเราไม่มีไฟ แล้วเขาก็ไม่ให้เราออกไปข้างนอก เพราะถ้าเราออกไปข้างนอกเนี่ย เรายังมีเพื่อนอยู่ไง เรายังมีแบบ หอพักนักศึกษาที่เราเคยพักอยู่ แต่ว่าเขาไม่ให้เราออกไป เพราะว่าวีซ่าเราเข้าได้แค่ครั้งเดียวไง
นี่สนามเด็กเล่น
นี่ นอกจากนี้เรายังมีสนามเด็กเล่นหากเบื่อ ก็มาปีนป่ายตรงนี้ได้ นี่เดี๋ยวจะมาเล่นเกม กดอะไรสักอย่างนี่แหละ ซึ่งมีเด็กมากินไว้แล้วก็ไม่ยอมทิ้งนมอีก นี่แล้วก็มีลูกบอลวิทยาศาสตร์ แต่มันไม่รู้เล่น
เอามือเข้าไปจับดิ
บ้าใช่หรอ
แต่จริงๆแต่
จริงเหรอ เฮ้ย ร้อนร้อนนิดนึง
ไหนอ่ะใช่เหรอ
ลองดิ
เดี๋ยวมันจะมาที่มือ
อ๋อ เบื่อก็มาเล่นเนี่ย เฮ้ย ไม่
เฮ้ย
เฮ้ย ตกใจเลย อ๋อ มันตีเฉยๆไม่มีอะไร แล้วอันนี้คืออะไรก็ไม่รู้ เฮ้ย
น้ำปะมันไอ้น้ำสักอย่างหนึ่ง
เสียงด้วย ไม่เห็นมีน้ำเลยนะ
ทำอะไร
ปิดยังไงอ่ะ
ไม่รู้
ช่วยก่อนดิ อ๋อ
เสียงโคตรน่ากลัว
เออเสียงดังมากใช่เลยเดี๋ยวโดนคนด่า นี่นอกจากนี้เวลาเราเบื่อเราก็มาดูวิว เป็นไง มีเครื่องบินขับภายในบ้าน ครับทุกคน ดูฮะ เครื่องบินกำลังร่อนขึ้นฟ้า ที่เราไม่สามารถขึ้นไปได้ด้วย อ๋อ อีกอย่างหนึ่งนะ นี่ตรงเนี้ย เป็นอะไรที่สบายมาก เนี่ยก็อาจจะเป็นที่นอน เล่นๆแล้วกันไม่นอนจริง แต่สามารถหลับได้ สามารถหลับได้เลยตอนนี้ เนี่ยนอนดูใช่ปะคิดแบบเหมือนอยู่ feel ทะเลอะไรอย่างเงี้ย นี่แหละทุกคนก็ไม่ต้องกังวลนะว่าจะไม่มีแบตโทรศัพท์เล่นเพราะว่า มีสายชาร์จพร้อมนะคะทุกคนไปดูเนี่ยมีห้องสมุดภายในตัวด้วยโอ้โห นอกจากนี้ยังมี นอกจากห้องสมุดแล้วยังมีคนเล่นเปียโนให้ฟังด้วย มาถ่ายรูปสวยๆอย่างนี้ก็ได้เดี๋ยวพรุ่งนี้มาถ่ายรูปสวยๆอย่างเงี้ยแบบ feel ติดสนามบินแบบ feel สวยๆเนี่ย นี่ ก็มานั่งอ่านเล่นๆก็ได้ นี่ที่เที่ยวอัมสเตอร์ดัมไหมหรืออะไรไม่รู้ ยังไม่ได้ไปดูห้องน้ำเลยนะว่าห้องน้ำของพวกเราสะอาดหรือเปล่าอันนี้แหละเป็นแหล่งบอก ที่สำคัญ ถ้าห้องน้ำไม่สะอาดก็อยู่ลำบากแต่ไม่ต้องห่วงว่าเราจะเหม็นกันเพราะว่าเรามีสบู่แปรงสีฟันอยู่ในแพ็กเกจนี้แล้วนะทุกคน ไม่ต้องกังวลใจไปเลย เราสามารถขับรถได้ปะ <laughs> เราสามารถขับรถได้ป่ะไหนๆก็ให้เราอยู่แล้วเราขับได้ไหมอ่ะ อันนี้ก็เหมือนจะเต็มทุกคนเราไม่มีที่นอน นี่แบบโอ้โหชิวจัดเลยอ่ะ นี่ นั่งทำการบ้านนั่งทำคอมได้
อืม
อยู่เป็นเดือนก็อยู่ได้
ได้อยู่
เพราะว่าอะไรเพราะว่าเรียนออนไลน์
ไม่เธอว่างนะ
<laughs> เรียนออนไลน์ แต่ออกไปนอกเนเธอร์แลนด์ไม่ได้นะอยู่ได้แค่ในเนเธอร์แลนด์ ในที่สุด เราก็เจอสมบัติอมตะ
อืม
อันนี้คือตะกร้าในการไปจ่ายตลาดของพวกเราเอง นี่เป็นไงไปจ่ายตลาดแป๊บ
ฮะ
เราไม่สามารถทิ้งสัมภาระไว้เพียงลำพังได้นะเพราะว่าของมันอาจจะหายได้เราก็เลยต้องพกติดตัวซึ่งไอ้เจ้าเนี่ยมันก็สำคัญมากในการพกติดตัวเพราะก็การที่เราแบกอ่ะมันหนักมากๆกินข้าวกันก่อนละกันเพราะว่ายังไม่ได้กินข้าวจะกินร้านอาหารหรือว่าจะกินแค่แมคโดนัลด์แมคโดนัลด์เนาะ วิ่งกันใหญ่เลย <laughs> ตอนเราตกเครื่องเราก็วิ่งอย่างเงี้ยแหละ วิ่งเร็วกว่านี้อีก วิ่งแบบว่าเราแบบวิ่งไปถึงแล้วใช่ปะเราเห็นเครื่องบินมันจอดอยู่เว้ยมันคือลำของพวกเรา แต่ว่าเราไม่สามารถขึ้นได้เพราะว่าเขาปิดประตูเครื่องไปแล้ว เห็นต่อหน้าเห็นน้องไปต่อหน้าบินไปต่อหน้าต่อตาเลย วิ่งกันใหญ่เลย <laughs> อะไรเราก็วิ่งอย่างเงี้ย แต่ว่าบางคนก็วิ่งทันบางคนก็วิ่งไม่ทัน คนไม่ทันก็คือเรา จ๊ะเอ๋ นี่สวัสดีทุกคนตอนนี้เราก็กินข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็จะไปเข้าห้องน้ำพอปวดฉี่อะไรอย่างงี้ เพราะว่าเราอาบคือถามว่ามันมีที่อาบน้ำไหมมันมีนะ เราเดินไปถามเขาแล้ว แต่ว่ามันต้องเสียค่าเข้าเท่าไหร่นะเธอ
19 ยูโรค่าอาบน้ำ20 ยูโรอะ
20 ยูโรได้กี่นาทีนะ 45 นาที
45 นาที
20 ยูโรได้ 45 นาที ซึ่งห้องน้ำเนี่ยจะอยู่ในโรงแรม แล้วก็ไปถามโรงแรมแล้วด้วยว่ามีห้องว่างไหมก็คือ
เต็มหมดเลย
ไม่ถามราคาเฉยๆแต่เขาบอกว่าห้องเต็มแล้วไม่มี ก็นั่นแหละก็คือเราก็อดไป เราก็เลยได้แค่ฉี่ล้างหน้าแปรงฟันแค่นี้ก่อนภายในวันนี้ นี่เดี๋ยวเราพาไปดูโรงแรม นี่โรงแรม นี่คือโรงแรมแต่เราไม่ได้เข้าไปถ่ายนะ เพราะเราไม่ได้พักกันเนาะ เราก็ต้องนอนอยู่แล้ว <laughs> Hi
We are in Schiphol, Amsterdam.
<laughs> นั่นแหละ ใช่ เมื่อกี้ก็มีคนมาโบกมือด้วยเขาก็น่ารักดีนะ ห้องน้ำที่นี่ก็ ดูดีมากนี่ มีปรับด้วยต้นไม้ด้วย อุ๊ย ตอนเช้าเราก็สามารถมาแต่งหน้าได้นี่ นี่ นี่เข้าห้องน้ำเสร็จใช่ไหมแล้วก็ต้องมาล้างมือ ปึ๊บ นี่ก็จะมีสบู่ให้ แล้วก็มีกระดาษทิชชู่ก็เหมือนปกติแหละ แต่ว่าช่องมันก็ดีนะ แล้วก็มีที่ทิ้ง ห้องน้ำถือว่าสะอาดใช้ได้เลยนี่ นอกจากนี้ไม่พอ มียังให้คะแนนความพึงพอใจด้วย เราสามารถกดให้เขาได้ ไปลองกดสิอ่ะให้ นี่ก็คือเราให้คะแนนเขา นี่อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำ ก็ใหญ่อยู่นะ ปลอดภัย มันปิดทึบเลย โห ถือว่าสะอาดมาก มีที่แขวนของอะไรอย่างนี้ด้วย นี่โถส้วมเดี๋ยวเราไปเอาของฝากไว้กับแจ๊บก่อน ตอนนี้ก็คือแจ๊บกำลังกิน <laughs> น้ำก๊อก คือน้ำก๊อกที่นี่สามารถกินได้เลยนะ เพราะว่าน้ำเขาบริสุทธิ์ เราสามารถกินน้ำก๊อกที่นี่ ตาม ท่อ เอ้ยไม่ใช่ตามท่อสิ ตามก๊อกแบบนี้ได้เลย มันเป็นก๊อกเอาไว้กินน้ำ แต่ว่า อันนี้ปักโดนไหมเนี่ย
ไม่โดน
อ๋อไม่โดน เพราะว่ามันเป็นที่โล่งๆตรงเนี้ย ระหว่างตรงเนี้ยช่องอ่ะ เป็นที่โล่งๆ เราสามารถกินน้ำก๊อกที่นี่ได้ฟรี ไม่ต้องเสียเงินค่าน้ำเพิ่ม ยกเว้นเราจะอยากกินน้ำซ่าๆเองอะนะ ไปแล้ว บ๊ายบายเลย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย หลังจากที่ทุกคนดูจบไปใช่ไหม ก็คิดว่า เฮ้ย ตกเครื่องบินจริงวะเนี่ย เอาไม่ได้เลยอย่างจริงทุกคน หลังจากนั้น 2-3 วันใช่ไหม ทุกคนจะได้พบกับมุม dark ของเรามากๆ ทั้งเจอโดนเหยียด โดนอะไรเอ่ยแบบสารพัดอะใครอยากรู้ กดติดตามไว้ที่ช่อง Journey June กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งกิ้งเดี๋ยวเราจะมาแชร์กันว่าเป็นยังไง และเทคนิคการเอาตัวรอดเป็นยังไง ไปดูกัน